เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า
ตัวนี้มันชอบบินประจำ
เปิดเผยว่าผบ.ตร.รายงานนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแล้ว ตั้งแต่ได้ทราบปฏิบัติการว่าเราบินไปขอความร่วมมือวันศุกร์วันเสาร์
นกบินเข้ามาเอาโชคลาภมาให้
เออว่ะ
เนี่ยไอ้นกกางเขนด้วยตัวเนี้ยมันบินประจำเข้ามาประจำเลย
นี่เป็นความร่วมมือ
อ่ะอันถ้าบินเข้าบ้านเราประจำเลยตัวเนี้ย นกกางเขนอ่ะมันชอบมาลองหน้าบ้านเรา
เฮ้ยตัวอะไรร้องวะ เฮ้ยแมวร้องเหรอ
เอาไปเข้าบ้านแบบมากินเข้าห้องมะ
แมวมองกันหมดเลย
อย่าทำอะไรเขานะลูก
แมวมองกันใหญ่เลย
พี่ด้าจะทำอะไรเขานะลูก ก็เหลวเหลวยิงอักมันจะออกอ่ะลูกเอายิงอักออกให้จ่าที
ในจำนวนนี้คนไทยยืนหนึ่ง ท่านผู้ชม คุณสุรระบุ ไปขอความร่วมมือ และฝ่ายความมั่นคงระบุว่านี่เป็นการนำคนไทย
ยิงอักจะร้องทำไม
ที่คาดว่าจะทำธุรกิจ call center หรือออนไลน์
อย่าไปกัดเขานะลูก
สองประเทศเลย
เขาเข้ามาเขาหลงเข้ามาเนี่ย
กวาดล้างอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชม จะมีการระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง
เข้ามาหรือเปล่าเข้ามาในห้องไหม
พวกภาคส่วน
แล้วทำไมบินอย่างนั้นน่ะ ไปไหนล่ะ ไปไหนอ่ะ
เพราะเราเริ่มเห็น
ร้องกันใหญ่เลยกู
ข่าวก็คือวันเสาร์เขาจับ
นี่เขาไปเกาะวันนี้ด้วย เอ้ยน่ารักอ่ะ
ที่มีรายงานว่าเช้าวันนี้
บ้านเราธรรมชาติไงลูก นกกางเขน แมวอย่าไปกัดเขานะลูก ไปทำอะไรเขานะแมวอ่ะ ทำอะไรเขาแม่ตีนะ
ขณะที่ทางรัฐ ดูจะมีการเตรียมพร้อมแล้วครับคุณผู้ชม ฝั่งชายแดน
ออกไปสิลูกหนูออกไปสิ
หลายภาค
ออกประตูไปสิ
ไปรอรับนะครับ
ทั้งก่อนก็มาแล้วก็ออกไป
ท้องที่ แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ไม่อะลูก เราจะเอารางวัลที่หนึ่งมาให้แม่เหรอ <laughs> แม่รออยู่นะรางวัลที่หนึ่ง <laughs> อะไรลูกน่ารัก
รวมถึงไปทำอะไรอย่างไร ตกลงเป็นเหยื่อหรือ สมัครใจ
ต้องเปิดให้ออกไหมเนี่ยฮะ ต้องเปิดให้ออกไหมเนี่ย
ท่านผู้ชม
ฮะ
ดีที่สุดเลย ลิเวอร์พูลหนีอาร์เซนอลอันดับ2 11 คะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่า1นัดนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ย จองรถแห่แล้วนะ เร็วไปไหม
เหนื่อยแล้วดิ
จองใกล้ๆแล้วจะแพ้
ใส่เหนื่อยแล้ว
พอยัง
รถแห่หรือยัง
อุ้ย
ขนาดนั้นเหรอ
หญิงอักมันปีนเข้าตรงเนี้ยต้นหลิว มันปีนเข้ามาที่ห้องกินข้าวตรงเนี้ย
เอ้า
มันปีนเข้ามาที่ห้องกินข้าวตรงเนี้ยจ๋าเปิดหน้าต่างอัดวิดีโอเนี่ยไอ้หญิงอักมันปีนเข้ามาตรงเนี้ยเลยอ่ะ
ไอ้จ่าไอ้ยักษ์เนี่ย
ไอ้ยักษ์หรือไอ้นี่
ไอ้ยักษ์
ไอ้ยักษ์เหรอเอานึกว่าหญิงอักจ๋าไม่ได้มอง
โอ้โหและอะไร
มันดมแล้วจ่ามันดมแล้ว
จ๋าไม่ได้มอง ไม่แต่ปิดไว้เปล่าปิดไอ้นี่ไว้เปล่า
อยู่ เฮ้ยจ่ามันดมมันเข้าไปในช่องแล้ว
อาร์เซนอล11 แต้ม
จ่าพอแล้ว
อ่ะ
ห่างแมนซิตี้20